หลังจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแห่เข้าชมงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ประเทศไทย จนสื่อใหญ่ระดับโลก CNN ได้มาถ่ายทอดสดในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วิจิตรอรุณ ที่เผยแพร่วัฒนธรรมไทยไปทั่วโลก ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการเปรียบเทียบรูปภาพงานเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่กัมพูชา โดยในช่วงเวลาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 2024 หลายๆ คนมักจะเดินทางนับถอยหลังต้อนรับปีใหม่ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ หรือบางคนก็กลับไปฉลองกันที่บ้าน แต่ก็มีหลายคนที่เลือกจะชมอยู่ในบ้านของตัวเอง แล้วก็ร่วมเคาท์ดาวน์ผ่านทางหน้าแอปพลิเคชัน หรือหน้าจอโทรศัพท์ ซึ่งสำหรับชาวกัมพูชานั้น ก็มีการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างคึกคัก ในวงของชาวกัมพูชา แต่ดูแล้วเหมือนกับว่าค่อนข้างจะเงียบเหงา เพราะไม่มีสื่อใหญ่ระดับโลกไปร่วมถ่ายทอดสดกิจกรรมเคาท์ดาวน์เหมือนกับประเทศไทย โดยหลายคนก็น้อยอกน้อยใจ บอกว่าทำไมงานเคาท์ดาวน์ CNN ถึงไปถ่ายที่เมืองไทย แต่ไม่มาถ่ายที่กัมพูชาบ้าง ทั้งๆที่กัมพูชาก็มีกิจกรรมมากมาย โดยมีการโชว์รูปภาพที่มีการจัดงาน และมีการโชว์ชุดสไบซัมปอตที่สวมใส่โดยชาวกัมพูชา ว่ากันว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมแบบเขมรโบราณ ซึ่งต้องการที่จะโชว์ให้ทั่วโลกนั้น ได้รับรู้ถึงศิลปะวัฒนธรรมอันสวยงามแบบเขมรโบราณที่แท้จริง โดยมีหลายคนเข้าไปร่วมคอมเมนต์นะคะว่านั่นใช่งานเขาดาวหรือเปล่าเนี่ยทำไมข้างหลังมันเลือนลางเหลือเกิน ดูแล้วเขาเปิดไฟหรือเปล่า เขาหันไปถ่ายอะไรกัน บางคนก็บอกว่าใส่ชุดเหมือนพ่อนาคลาบวชเลย บางคนบอกว่ารัฐบาลเขมรและหน่วยงานต่างๆ รับรู้แล้วก็สนับสนุนกับการเคลมชุดสไบอยากจะเป็นเหมือนแบบคนไทย แต่อันนี้น่ากลัว บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแสงน้อยไปหรือเปล่า กลัวว่าถ้าถ่ายภาพมาจะถ่ายติดวิญญาณละสิ แถมงานเขาดาวเขมรกลับใส่ชุดไทย ต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่คืองานบวชแล้วก็ต้องการจะประหยัดไฟ ส่วนเขมรต้องการจะเผยแพร่วัฒนธรรมชุดไทย ก็เลยจัดไปเลยในทีเดียวกัน ในงานเขาดาวปีใหม่ เคลมแบบนี้เอาซึ่งหน้ากันไปเลย บางคอมเมนต์ก็บอกไฟฉายคาดหัว ต้องเข้าแล้วงานนี้ เพราะด้านหลังคงจะมองไม่เห็น บางคอมเมนต์ก็บอกไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงหรือเปล่าครับเหมือนกับว่าแสงน้อยเกินไป น่าจะเอารถมาเปิดไฟ เหมือนกับงานซีเกมที่เป็นเจ้าภาพเมื่อต้นปี 2023 โดยมีหลายคนบอกว่างานเขาดาวที่เมืองพนมเปญ เมืองหลวงของเขมร ดูเหมือนว่าวังเวงชอบกล เกรงว่า The Ghost จะต้องไปจัดสัก EP แล้ว เพราะว่าที่ผ่านมาในช่วงปีใหม่มัวแต่อิจฉาไทย ว่าทำไมสื่อต่างชาติ สื่อยักษ์ใหญ่ CNN ถึงไม่ยอมไปถ่ายที่เขมรบ้างซึ่งบางคนก็คอมเมนต์นะคะ ว่ากัมพูชากับไทยจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอก ซีนต่างกัน บางคอมเมนต์ก็บอกอย่าพูดไป กัมพูชาเขาพยายามหามุมกล้องแล้ว แต่ว่าถ่ายได้แค่นี้จริงๆ บางคนบอกว่าไม่ได้เงียบ คนเขมรนั้นมีเยอะ แต่ว่าแห่มาอยู่ที่ไทยเยอะกว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่างานเขาดาวปีใหม่ของเขมรนั้น ไปจัดอยู่แต่ในชนบท ในเมืองจัดอะไรไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ารัฐบาลเขมรไม่ค่อยสนับสนุนอะไร บางคนก็บอกว่าคนเขมรเขาไม่นอนดึกกันเขารักษาสุขภาพจัดงานตอนกลางคืนก็ไม่ต้องเปิดไฟเยอะเพราะว่าเกรงใจคนที่หลับไปแล้วบางคอมเมนต์บอกงานกีฬาอบต.แถวบ้านยังครึกครื้นกว่านี้อีกบางคนก็บอกว่าสวยดีเป็นไปตามอัตภาพแหละพลุนี่สงสัยจุดทีเดียวแล้วก็จบเลยใช่ไหมบางคอมเมนต์บอกว่าหากเขมรไม่เคลมไทยใครจะอยากไปดูเพราะว่าชาวกัมพูชานั้นทำให้ตัวเองโดนคนอื่นดูถูกแล้วก็ด้อยค่าตัวเองไป10 ปีหลังจากนี้คงจะไม่มีใครทนอีกแล้วบางคอมเมนต์บอกว่าทั้งงานสงสัยจะมีนักท่องเที่ยว328 คนละมั้งคนรากหญ้าเยอะก็จะประมาณนี้แหละส่วนใหญ่ก็นอนหัวค่ำแล้วก็เก็บแรงเพื่อไปใช้แรงงานนั่นเองบางคอมเมนต์บอกว่าเห็นคนเบาบางแบบนี้น้อยกว่าต่างจังหวัดเมืองไทยเยอะเลยอะค่ะบางคนบอกว่าบุรีรัมย์ข้างบ้านเขมรจัดงานยิ่งใหญ่อลังการกว่าเยอะเลยนะเกรงว่าเขมรจะแอบข้ามฟากมาดูละสิบางคอมเมนต์บอกว่าตลาดนัดแถวบ้านแค่จัดงานธรรมดายังอลังการกว่านี้เยอะเลยยิ่งงานวัดของไทยไม่ต้องพูดถึงคนเยอะกว่างานปีใหม่พนมเปญซะอีกขนาดคนเขมรยังไม่ไปเคาน์ดาวน์ที่นครวัดเลยสงสัยจะลืมไปว่าตรงนั้นเป็นที่ดินที่ยกสัมปทานให้จีนไปแล้วหลายสิบปีบางคอมเมนต์บอกว่าตกใจมากเห็นภาพโคมลอยเขมรมีโคมลอยด้วยหรอหรือว่าสั่งซื้อจากเชียงใหม่ไปอุ้ยไม่ใช่สงสัยสั่งซื้อจากแอปพลิเคชันแน่ๆเลยบางคนก็บอกว่าอยากจะรู้จริงๆว่างานปีใหม่เขมรเขามีงานปีใหม่ของเขาหรือเปล่าและเขามีเพลงเป็นของประเทศเขาหรือเปล่าที่เป็นเพลงปีใหม่น่ะส่วนงานปีใหม่ที่เขมรจัดเขาบอกว่าแบบนี้นะดีแล้วให้ไปเป็นเหมือนประเทศไทยไม่เอาหรอกดูเบียดเสียดแล้วก็ยัดเยียดเที่ยวกัมพูชาในงานปีใหม่เฉลิมฉลองยังไงก็ได้เดินไปทางไหนก็สะดวกสบายบางคอมเมนต์บอกว่าสงสัยกัมพูชาจะใช้กล้องไม่ค่อยดีมั้งอาจจะลืมไปว่าภาพแต่งโหมดได้แสงน้อยนึกว่าน้ำใสไฟพร้อมคนก็เยอะกว่านี้บางคอมเมนต์ก็บอกขอถามหน่อยครับนี่คืองานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วหรือเปล่าบางคอมเมนต์บอกว่าเขมรเอาโคมไฟมาปล่อยกันแล้วหรออีกไม่นานเดี๋ยวก็บอกว่าสยามขโมยโคมไฟของเขมรไปแล้วก็บอกว่าประเพณีโคมลอยนั้นเขมรมีมาตั้งนานแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าดูเหมือนสวนสาธารณะหรือบริเวณห้างบ้านเราตามปกติอย่างเช่นขอนแก่นคน 50,000 นั้นคนเต็มบริเวณเลยเฉพาะที่เทศบาลจัดแล้วก็มีหลายๆจุดที่มีนักร้องดังๆมาน่าสงสารจริงๆเขมรนั้นทำได้แค่นี้ควรจะทำดีกว่านี้นะจ๊ะบางคอมเมนต์ก็บอกดูแล้วปลอดภัยดีครับแน่นหนาแบบ Central World บางคนอาจจะไม่ชอบถ้าชอบเดินสบายงานเบาบางแบบนี้มางานปีใหม่เขมรและถูกใจแน่นอนบางคอมเมนต์บอกจะว่าไปก็น่าสงสารเขมรนะอยากได้อยากมีเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้านที่เขาไปไกลแล้วแล้วก็อยากเปรียบเทียบกับประเทศที่ใกล้เคียงตัวเองแต่ก็นั่นแหละทำตัวเองทำตัวไม่น่ารักและทำตัวเป็นพันธมิตรเพื่อนบ้านที่ไม่ดีบางคอมเมนต์ก็บอกนี่แหละเขมรเพิ่งจะมาใช้ชีวิตเป็นสากลไทยทำสิ่งนี้มาตั้ง20กว่าปีแล้วสงสัยกัมพูชาจะเพิ่งมีเน็ตหรือว่าเพิ่งเห็นไทยทำก็เลยพยายามเลียนแบบแต่ว่ากลับกลายว่าไม่ใช่ original บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเหมือนงานเขาดาวตามต่างจังหวัดไทยเมื่อประมาณ 40 กว่าปีก่อน ดูแล้วเหงาๆ เป็นแบบ original เงียบๆแบบดั้งเดิม บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจังหวัดเล็กๆ จังหวัดติดชายแดนลาวและพม่าของไทย ยังมีคนเต็มไปหมด เวทีงานปีใหม่ก็จัดยิ่งใหญ่อลังการ เห็นกัมพูชาแบบนี้แล้วใจหายแทนจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกนี่ขนาดขยันก๊อปปี้ศิลปะวัฒนธรรมประเทศอื่นแทบทุกวัน นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เข้าเลย จะมีคนได้ยังไง บางคนบอกว่าชาวเขมรย้ายมาขายแรงงานเป็นต่างด้าวในไทย1 ใน 3 แล้วไหนยังจะไปญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศอื่นๆอีก คนที่เหลือในกัมพูชาก็เลยหร่อมแหลมแบบนี้นั่นแหละ บางคอมเมนต์ก็บอกถ้าคนแค่นี้อยากให้ CNN มาถ่ายทอดสดแล้วก็ชาวต่างชาติต้องหัวใจวายแน่ๆเลย ตกใจในความเงียบงันแล้วก็ความเป็นดั้งเดิมของเขมร บางคอมเมนต์บอกว่าชาวกัมพูชาไม่ค่อยสนใจเรื่องการเคาท์ดาวน์ปีใหม่สักเท่าไหร่ เพราะว่าเวลานี้ปกติเขาปิดไฟนอนกันหมดแล้ว บางคอมเมนต์บอกว่าคนเขมรยังคิดว่าประเทศตัวเองสุดแสนจะศิวิไลบางคอมเมนต์บอกตอนแรกก็น่าสงสารอยู่หรอก แต่ตอนนี้เห็นแล้วสงสารไม่ลงเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละเยอะของเขมรแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดไปที่อื่นแล้วก็ไม่มีที่เที่ยว แล้วก็ไม่มีที่ไหนจัดงานเขาดาวแล้ว บางคอมเมนต์บอกขออนุญาตพูดความจริง งานระดับประเทศของเขมรยังไม่ได้เท่าอบต.ของไทยเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเห็นการจุดพลุฉลองนับถอยหลังต้อนรับปีใหม่มาหลายประเทศ ขาดอยู่ก็คือยังไม่เห็นการจุดพลุของประเทศที่ยิ่งใหญ่ครอบครองจักรวาลอย่างเช่นกัมพูชา โดยมีเขมรบางคนไปคอมเมนต์ในเพจใหญ่อาเซียน บอกว่าอยากให้ CNN ไปถ่ายทอดสดในวัดอังกอร์บ้าง อยากให้เขาถ่ายทอดก็ต้องทำอะไรให้ยิ่งใหญ่ระดับโลก CNN เห็นแบบนี้เขาคงไม่สนใจหรอก งานเงียบเหงา ดูแล้วเหมือนป่าช้าจริงๆ โดยมีหลายคนนะคะบอกว่าขอตอกย้ำนะจ๊ะ กรุงเทพประเทศไทย Bangkok of Thailand ติดอันดับที่ 3 ของโลกในการดูดอกไม้ไฟในเทศกาลต้อนรับปีใหม่ที่ได้รับคัดเลือกจาก CNN เป็น1ใน 10 เมืองของประเทศชั้นนำของโลก โดยไทยนั้นเป็นรองเพียงนครซิดนีย์ออสเตรเลียและกรุงไทเปไต้หวันเท่านั้น และประเทศไทยก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติทุกคน Welcome to Thailand.